สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มารับชมซีรีส์รักหวานๆโรแมนติกกันบ้างนะคะ กับซีรีส์เรื่อง My Lover Is a Mystery ซึ่งจะเป็นซีรีส์แนวรักหวานๆที่จะพาทุกคนไปฟินแบบจิกหมอนกันเลยค่ะ เปิดเรื่องมาที่ซิลิล่านางเอกของเรื่องเธอนั้นกำลังเดินเมาอยู่ที่ริมถนน เธอก็เดินโซซัดโซเซทิ้งข้าวของเกลื่อนกลาด แล้วก็ได้บ่นกับเจ้าลูกหมีถึงงานถ่ายทอดสดที่ล้มเหลว แล้วก็เดินต่อเพื่อเดินกลับบ้าน ซึ่งก็ดันเห็นถึงดวงไฟที่สว่างสวยงาม จึงปีนบันไดขึ้นไปจับดู ด้วยความเมาทำให้เธอตกลงมา แต่แล้วก็ได้มีหนุ่มหล่อเข้ามารับตัวของนางเอกเอาไว้ เขาคนนั้นก็คือซีเวยพระเอกของเรื่องนั่นเองค่ะ แล้วภาพนั้นก็นึกย้อนเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ เลขาก็ได้โทรมาหานางเอกที่เป็นประธานบริษัทซินหลัวมีเดีย บริษัทออกแบบโฆษณา เลขาก็ได้บอกว่าเออเหมียวเน็ตไอดอลที่จะมาเป็นพิธีกร เพื่อรีวิวผลิตภัณฑ์ให้กับบริษัทได้หายตัวไปก่อนที่จะเริ่มงาน นางเอกก็ได้หยิบพวงกุญแจหมากล้อม ซึ่งเป็นเสมือนกับเครื่องรางนำโชคขึ้นมา แล้วก็ออกไปทำงาน นางเอกก็ได้แต่งตัวเซ็กซี่จัดเต็มเพื่อมาเป็นพิธีกรซะเอง ในการรีวิวโฆษณาบาร์ให้กับจางเมินโดยมีพระเอกเป็นบาร์เทนเดอร์ ทีแรกจางเมินก็กลัวว่างานจะออกมาไม่ดี นางเอกจึงพูดด้วยความมั่นใจว่าหากมีอะไรผิดพลาด เธอจะยอมทำความสะอาดที่บาร์1 เดือนเพื่อทดแทน จางเมินก็หันไปหาพระเอก พระเอกก็ตอบว่าตกลงเริ่มกันได้เลย ทางด้านของเอ้อเหมียวเน็ตไอดอลที่ทิ้งงานของนางเอกไปก็มานั่งสาใจอยู่เหมือนต้องการจะแกล้งนางเอก แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ งานรีวิวยังคงดำเนินต่อโดยมีนางเอกเป็นพิธีกร ซึ่งก็ทำได้ดีด้วย นางเอกก็ได้อธิบายการผสมค็อกเทลที่เป็นตำนานกว่า100 ปี ที่นักปรุงเหล้าคนหนึ่งทำขึ้นมาเพื่อระลึกถึงภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็ได้พูดในไลฟ์สดถึงรักครั้งแรกของทุกคนที่อยู่ในใจ ซึ่งก็มีผลตอบรับที่ดี คนดูต่างรู้สึกอิน เกิดความรู้สึกนึกถึงรักครั้งแรกกัน และพระเอกก็ชงเสร็จ ค็อกเทลที่มีชื่อว่าโมจิโต้ที่หลับไหล แล้วก็พูดขึ้นว่าหากลืมไม่ได้ก็ให้มันหลับไหลอยู่ในก้นบึ้งของหัวใจ นางเอกก็พูดเสริมขึ้นมาว่ายังไงก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึง เมื่อการรีวิวโฆษณาจบนางเอกก็ประทับใจในความสามารถของพระเอก ออกปากชวนไปทำงานที่บริษัทของเธอจะให้เงินเดือนถึง2เท่าเลย แต่พระเอกก็บอกว่าไม่สนใจแล้วก็เดินออกไป นางเอกจึงได้ลองสักหน่อยหยิบแก้วโมจิโต้ที่หลับไหลแล้วก็ซดไปหมดแก้วว่างั้น ผลปรากฏว่าก็เมาสิคะแบบนี้ นางเอกที่ดูภายนอกนั้นเข้มแข็งแต่ที่จริงแล้วการทำงานก็มีปัญหาที่ต้องทุกข์ใจมากเหมือนกันขณะเดินออกมาเพื่อที่จะกลับบ้าน ก็ได้ทำเครื่องรางหมากล้อมตกไว้ แล้วพระเอกก็มาเจอเขา พระเอกนั้นเหมือนจะนึกถึงอะไรบางอย่าง แล้วเหตุการณ์ก็จะเป็นเหมือนตอนเปิดเรื่องนางเอกก็ได้เดินเมามา จะปีนขึ้นไปหยิบดาวบนต้นไม้แล้วพระเอกก็ได้มารับเอาไว้แล้วก็บอกว่าจะพาเธอไปส่งบ้านนางเอกของเรานั้นก็เมาหนักจนจำทางกลับบ้านของตัวเองไม่ได้พระเอกจึงจำใจพานางเอกกลับบ้านไปด้วยเมื่อมาถึงหน้าประตูนางเอกก็บ่นว่ามันแปลกๆไปแต่ก็จำได้ว่ารหัสประตูคือวันเกิดของเธอแล้วก็เปิดประตูเข้าไปได้นางเอกนั้นก็ได้เข้ามาในห้องแถมเธอยังปิดประตูใส่พระเอกอีกด้วยแล้วก็ยังคิดว่าเป็นบ้านของตนเองถอดเสื้อออกแล้วก็นอนลงที่โซฟาแล้วพระเอกก็ได้มาอุ้มเธอเข้าไปในห้องเมื่อห่มผ้าให้นางเอกเธอก็คว้าแขนพระเอกเอาไว้พระเอกก็ได้แต่มองจ้องหน้านางเอกส่วนนางเอกก็ลูบไล้พระเอกเสมือนคิดว่ากำลังฝันอยู่ดึงพระเอกเข้าไปกอดพระเอกของเราก็ถึงกับหวั่นไหวเลยทีเดียวอยากจะจูบลงไปที่ริมฝีปากของเธอแต่แล้วนางเอกก็บอกว่าเธอนั้นหิวน้ำมากๆพระเอกก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปเอาน้ำมาให้นางเอกก็จับแขนพระเอกไม่ยอมให้ไปพระเอกจึงถามว่าจะต้องทำยังไงนางเอกถึงจะยอมนอนนางเอกจึงบอกให้พระเอกร้องเพลงให้เธอฟังหน่อยพระเอกนั้นก็ได้ร้องเพลงจนนางเอกนั้นเผลอหลับไปแต่พอพระเอกจะลุกไปเท่านั้นแหละนางเอกก็ดึงพระเอกเข้ามากอดไว้แล้วก็ไม่ยอมปล่อยพระเอกไปซะด้วยแล้วเธอก็หลับไปจริงๆเช้าตื่นขึ้นมานางเอกก็ยังไม่รู้ตัวว่าเธอได้อยู่ในบ้านของพระเอกเธอเปลี่ยนชุดใส่ผ้าขนหนูใช้ห้องน้ำและแปรงสีฟันของพระเอกโดยอาการมึนงงแต่พอเห็นว่ามันแปลกๆของทุกอย่างไม่ใช่ของเธอทำให้เธอนั้นคิดถึงเรื่องเมื่อคืนขึ้นได้ทำเอาเข่าทรุดกันเลยทีเดียวแล้วพระเอกก็ได้เดินเข้ามาเมื่อเธอเห็นหน้าพระเอกก็ตกใจรีบวิ่งออกไปจากห้องทันทีโดยลืมไปว่าตัวเองแต่งตัวไม่เรียบร้อยสุดท้ายก็ต้องกลับมาเคาะประตูห้องพระเอกถึงแม้จะเขินๆก็ตามแล้วก็ถามหาเสื้อผ้าของเธอพระเอกก็บอกว่าเขาเอามันไปซักแล้วสุดท้ายก็ทำให้นางเอกต้องใส่เสื้อของพระเอกกลับไปเมื่อนางเอกกลับไปแล้วพระเอกก็ได้หยิบเครื่องรางหมากล้อมขึ้นมาดูแล้วทำให้เขานึกถึงเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งในวัยเด็กของเขาซึ่งเด็กคนนั้นก็คือนางเอกนั่นเองค่ะเธอจำเขาไม่ได้แต่พระเอกยังคงจดจำเธอได้เสมอส่วนนางเอกเมื่อกลับบ้านมาก็ได้เจอเข้ากับเสี่ยวอายเพื่อนสาวคนสนิทที่เธอนั้นนั่งร้องไห้เรื่องเน็ตไอดอลของเธอเลิกกับแฟนแล้วนางเอกก็ต้องทำหน้าที่ในการปลอบกันซะยกใหญ่แล้วก็ได้บอกว่าเธอจะพาไปเจอหนุ่มหล่อแล้วเธอจะดีขึ้นเสี่ยวอ้ายก็ถามว่าหนุ่มหล่อจะเยียวยาได้ทุกอย่างนั้นหรอนางเอกจึงบอกว่าเธอจะพาไปที่บาร์นั่นเองแล้วจู่ๆเลขาก็ได้โทรมาหานางเอกให้เธอรีบมาที่บริษัทวันนี้เธอมีเซ็นสัญญากับลูกค้ารายใหญ่แต่แล้วจู่ๆลูกค้าก็เกิดเปลี่ยนใจขึ้นมากระทันหันไม่เซ็นสัญญากับบริษัทของนางเอกแล้วเพราะเอ้อเหมียวนั้นได้สร้างข่าวปลอมขึ้นมาใส่ร้ายนางเอกทำให้ลูกค้าเข้าใจผิดว่านางเอกนั้นเป็นคนไม่ดีแล้วเอ้อเหมียวก็ยังหักหลังนางเอกไปทำงานกับบริษัทอื่นด้วยพร้อมกับได้ไลฟ์สดบอกทุกคนว่าเธอนั้นป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอย่างรุนแรงนางเอกก็ยังใจร้ายไม่ให้เธอหยุดงานและแถมยังให้เธอทำงานหนักอีกด้วยจนทำให้ทุกคนนั้นต่างเข้าใจผิดว่านางเอกนั้นไม่ดีมากๆแล้วก็ยังโทรมาหัวเราะเยาะชอบใจ แบบสะใจนางเอกมากที่ล้มไม่เป็นท่าแต่นางเอกของเราก็ยังเข้มแข็งเธอพร้อมที่จะเผชิญหน้าและสู้กับปัญหาทุกอย่างถึงแม้ว่าในใจของเธอจะบอบช้ำแต่เธอก็สู้ไม่ถอยเหมือนกันเพื่อที่จะรักษาบริษัทเอาไว้เลิกงานนางเอกก็ได้พาเสี่ยวไอมาที่บาร์เสี่ยวไอจึงถามนางเอกว่าไม่คิดว่านางเอกจะมาที่แบบนี้นอกจากเรื่องงานนางเอกจึงบอกว่าใช่แล้วเธอมาทำงานเพราะเธอได้พูดเอาไว้ว่าถ้าทำงานไม่สำเร็จเธอจะมาทำความสะอาดที่บาร์เป็นเวลา1 เดือนเมื่อเข้ามาก็เจอกับจางเมินเขาทำท่าเก๊กหล่อจนทำให้เสี่ยวอายถึงกับตกใจแต่แล้วพระเอกก็เดินเข้ามานางเอกก็ได้หันไปจ้องหน้าพระเอกคิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้แล้วก็ถึงกับทำหน้าไม่ถูกทำไมใจมันสั่นแบบนี้ส่วนเสี่ยวอายก็คลั่งไคล้ในความหล่อของพระเอกดังว่าหลุดออกมาจากเทพนิยายพระเอกของเราก็ได้แต่ทำหน้านิ่งๆแล้วนางเอกกับเสี่ยวอายก็เริ่มงานทำความสะอาดในบาร์จางเมิ่นก็เข้าไปบอกนางเอกว่าแค่พูดเล่นๆเองไม่ต้องทำความสะอาดร้านให้หรอกแต่นางเอกก็ยังยืนยันว่าเธอพูดแล้วก็ต้องทำให้ได้ตอนนี้ดูๆแล้วจางเมิ่นนั้นก็ดูเหมือนว่าจะแอบชอบเสี่ยวอายเขาซะแล้วทางด้านของนางเอกเธอก็จัดเก็บบาร์ซะจนสะอาดดูเรียบร้อยแต่แล้วเอ้อเหมียวกับเพื่อนของเธอก็ได้เดินเข้ามาในบาร์เธอดักขานางเอกจนข้อเท้าแพลงเกือบจะล้มแล้วก็ยังพูดดูถูกนางเอกว่าตกต่ำจนต้องมาทำงานที่บาร์เลยหรอนางเอกก็ได้บอกว่าเอ้อเหมียวนั้นแสดงได้ไม่เลวเลยที่บอกว่าเป็นโรคซึมเศร้าแต่กลับมีชีวิตชีวาและมีความสุขในตอนนี้อันไหนคือตัวจริงกันแน่เอ้อเหมียวก็ถึงกับโกรธและก็บอกว่าจะฟ้องนางเอกเสี่ยวอายก็ได้เข้ามาถ่ายคลิปเอาไว้เออเหมียวจึงได้แย่งโทรศัพท์จากมือของเสี่ยวอายแต่นางเอกก็เข้ามาผลักเธอออกไปจนล้มลงบนโซฟาแต่ตอนนั้นเองเพื่อนของเอ้อเหมียวก็ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยเหมือนกันแล้วเอ้อเหมียวก็เดินออกจากร้านด้วยความโมโหนางเอกนั้นก็เจ็บเท้ามากพระเอกจึงมาประคบให้กับเธอเขาใส่ใจและเป็นห่วงนางเอกเอามากๆเป็นผู้ชายหน้านิ่งที่แสนจะอบอุ่นนางเอกของเราก็ถึงกับเอาไปนอนฝันถึงพระเอกกันเลยจ้าคลั่งรักหนักมากจริงๆตื่นขึ้นมาเลขาก็ได้โทรมาบอกกับนางเอกว่าตอนนี้นางเอกดังแล้วมีคนเอาคลิปที่นางเอกนั้นผลักเอ้อเหมียวในบาร์ไปปล่อยลงอินเทอร์เน็ตทำให้ทุกคนนั้นต่างเข้าใจว่านางเอกนั้นเป็นนางปีศาจใจร้ายส่วนเอ้อเหมียวนั้นก็สะใจนางเอกเข้าไปอีกคือทั้งเพื่อนนางและก็นางก็ร้ายพอๆกันจากคลิปที่เอ้อเหมียวปล่อยออกไปทำให้ลูกค้าหลายรายถอนตัวจากบริษัทของนางเอกบริษัทเกิดวิกฤตกำลังจะขาดทุนผู้ถือหุ้นรายอื่นๆก็พร้อมจะถอนหุ้นหากบริษัทไม่ดีขึ้นนางเอกจึงคิดว่าทำไมช่วงนี้เธอดวงไม่ดีเลยเธอจึงนึกถึงเครื่องรางหมากล้อมแต่มันกลับหายไปเธอจึงคิดว่ามันต้องหายไปตอนที่บาร์แน่ๆเธอจึงได้มาที่บาร์แล้วก็เห็นพระเอกขึ้นรถไปกับผู้หญิงคนหนึ่งจนทำให้เธอนั้นเข้าใจผิดว่าพระเอกมีแฟนแล้วนางเอกจึงเข้าไปหาเครื่องรางของเธอแต่ก็ไม่เจอทำให้เธอต้องไปหาถึงบ้านของพระเอกเราอาจจะลืมไว้ตอนเมาก็ได้ ด้านของพระเอกเขาก็นั่งดูเครื่องรางหมากล้อมนึกถึงวัยเด็กของเขาและนางเอกทั้งคู่อยู่ชมรมหมากล้อมด้วยกันพระเอกนั้นก็เล่นหมากล้อมเก่งมากๆและเดิมทีเครื่องรางนี้ก็เป็นของพระเอกแต่นางเอกนั้นเอาของเขาไปนึกถึงนางเอกทุกครั้งพระเอกก็มีความสุขอย่างบอกไม่ถูกและนางเอกก็มากดกริ่งบอกว่าเธอลืมของเอาไว้ในห้องของพระเอกขอเข้าไปเอาหน่อยได้ไหมพระเอกก็ให้เธอเข้ามาแต่ก็หาไม่เจอสักทีจนนางเอกเดินเข้าไปในห้องนอนเจอกล่องบางอย่างวางอยู่ในลิ้นชักเธอคิดจะเปิดมันดูแต่พระเอกก็เข้ามาซะก่อนแล้วก็แย่งกล่องจากมือของนางเอกไปแล้วก็บอกว่าทำไมถึงแตะต้องของของคนอื่นตามอำเภอใจซึ่งคำพูดของพระเอกนั้นมันก็ทำให้นางเอกนั้นน้อยใจแล้วก็เดินออกไปจากห้องทันทีพระเอกก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาได้พูดออกไปที่ทำให้นางเอกนั้นเสียใจนางเอกกลับมาบ้านก็มานั่งดูการ์ตูนกับเสี่ยวอายแต่เธอกลับไม่ยอมดูการ์ตูนที่ชอบกลับนั่งดื่มด้วยความผิดหวังน้อยใจพระเอกแล้วก็บอกว่าเกลียดพระเอกจนเสี่ยวอ้ายสงสัยว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใครกันแน่ที่ทำให้นางเอกหัวร้อนได้ขนาดนี้นางเอกจึงได้บอกกับเสี่ยวอ้ายว่าเธอจะขายบ้านเพื่อเอาเงินไปช่วยเหลือบริษัทที่กำลังจะขาดทุนแต่ถึงแม้เสี่ยวอ้ายจะไม่เห็นด้วยนางเอกก็ยังบอกว่าเธอโอเคอยู่ขายแล้วเมื่อมีเงินค่อยซื้อใหม่ก็ได้ค่ำมานางเอกกับพระเอกต่างคนก็ต่างนอนไม่หลับนางเอกก็น้อยใจพระเอกที่พูดแบบนั้นกับเธอส่วนพระเอกก็ไม่สบายใจในสิ่งที่พูดออกไปทำให้นางเอกนั้นเสียใจก็จบลงแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 1-3 เรามาเอาใจช่วยความรักวุ่นๆครั้งนี้กันต่อนะคะรับรองได้ว่าตอนต่อๆไปต้องฟินจิกหมอนฝันหวานกันอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ